ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาติดตามกันในสารคดีชุด ภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก ในชื่อตอนว่าพญาหมีขาวก็เคยบาดเจ็บพญาหมีขาวนะคะน่าจะเปรียบได้กับกองทัพโซเวียตค่ะ ที่ไปทำการรบกับนักรบภูเขานะคะราว สิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทหารโซเวียตนับแสนนาย บุกเข้าอัฟกานิสถาน ล้มรัฐบาล แล้วก็ตั้งผู้ภักดีขึ้นปกครองประเทศ ซี ไอ เอ จากวอชิงตันนะคะก็ได้ไปจัดตั้งกองกำลังมูจาฮิดีน แล้วก็ให้อาวุธให้เงินมหาศาล เพื่อต่อสู้ขับไล่ทหารโซเวียตที่เสียหายหนักต้องถอนทหารออกมาแบบหมดทางสู้ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นขอเชิญติดตามรับฟังในสารคดี ภาพเก่าเล่าตำนานตอนพญาหมีขาวก็เคยบาดเจ็บค่ะ
เพื่อนๆครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพรัสเซียนับแสนนาย เคลื่อนไปวางกำลังปิดล้อมประเทศยูเครน สามทิศทาง คือทางเหนือ ทางตะวันออกและทางใต้ และกำลังยิงถล่มที่หมายทางทิศตะวันตกเพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อปิดล้อมประเทศยูเครน กำลังที่มาจากทางทิศเหนือที่มาจากประเทศเบลารุส พุ่งเข้าปิดล้อมเมืองหลวงคือกรุงเคียฟเอาไว้แล้ว พร้อมกับยิงถล่มอย่างหนัก สภาพอากาศยังคงหนาวจัด ทุกเมืองที่กองทัพรัสเซียปิดล้อมเอาไว้ถูกอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียยิงถล่มแบบไม่ยั้ง อากาศยานมาทิ้งระเบิดแบบปูพรม ผู้คนบาดเจ็บล้มตายน่าอนาจใจยิ่งนักมาถึงกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวยูเครนอพยพหนีภัยออกไปนอกประเทศแล้วทางทิศตะวันตกประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคน ประธานาธิบดีปูตินยื่นคำขาดให้ยูเครนหยุดยิง แปลเป็นภาษาไทยว่าให้ยอมแพ้ กองทัพรัสเซียจำนวนมหาศาลกำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบในสนามรบแต่ก็เสียหายยับเยินจากการต่อสู้แบบพลีชีพของชาวยูเครน อ๋อ เกือบลืมไปนะครับ คนไทยราว สองร้อย กว่าชีวิต ส่วนมากเป็นสตรีที่ไปประกอบอาชีพนวดแผนไทยในกรุงเคียฟและเมืองต่างๆในยูเครน ได้เดินทางออกมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว รายการตอนนี้ปู่แปะ ขอพูดคุยการศึกสงครามที่กำลังปรากฏอยู่ในเวลานี้ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ หากเป็นแต่รูปแบบการทำสงครามที่มหาอำนาจรัสเซียเคยปฏิบัติมาแล้วในอดีต ปู่แปะขอยกเหตุการณ์ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ราวสิบปี ที่รัสเซียเคยใช้กำลังทหารนับแสนบุกเข้าไปในอัฟกานิสถาน เพื่อไปจัดตั้งรัฐบาลใหม่ รัฐบาลที่ต้องภักดีกับรัสเซีย ขอตั้งชื่อรายการตอนนี้ว่า พญาหมีขาว ก็เคยบาดเจ็บ กงล้อประวัติศาสตร์วนเวียนทั้งแนวคิดและปฏิบัติ ปู่แปะขอเรียกประเทศมหาอำนาจในตอนนี้ว่าโซเวียต เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เป็นสหภาพโซเวียต ขอเล่าแบบรวบรัดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เกิดรัฐประหารในอัฟกานิสถาน พรรคคอมมิวนิสต์ของอัฟกานิสถานเข้ายึดอำนาจ เพราะรัฐบาลเดิมที่ปกครองไปร่วมมือกับนายทุน ครอบครองความมั่งคั่งในแผ่นดิน ประชาชนแสนจะยากจน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศอัฟกานิสถานอยู่ในการควบคุมของพรรคคอมมิวนิสต์ ภายในพรรคคอมมิวนิสต์เองก็ประสบกับ ภาวะการแย่งชิงที่รุนแรง มีศึกภายในกันเองเป็นปรปักษ์แตกแยกเป็นสองกลุ่ม กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เลขาพรรคประชาชน ที่ชื่อนูโมฮัมหมัดทารกิ ถูกลอบสังหาร ภายใต้คำสั่งของนายพลอามิน สหภาพโซเวียตที่สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ไม่พอใจไม่ปลื้มกับนายพลอามิน ระแวงว่านายพลอามินที่เข้าสู่อำนาจมานี้ กำลังจะวางแผนเปลี่ยนใจ ไปอิงแอบแนบชิดกับอเมริกา ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าสองสอง
The most determined account so far.
นายเรโอนิดเบรสเนฟ
The first official move took place a week before
ผู้นำ ของโซเวียต สั่งการให้ กองทัพยานเกราะที่
when the Russian president living here at the
สี่ สิบรุก ข้ามพรมแดน
Kabul,
รุกเข้าไป ถึงกรุงคาบูที่เป็น
former royal palace now called the People's House.
เมืองหลวงของอัฟกานิสถาน
The Russian persuaded Amin to move to an isolated hilltop palace on the outskirts of Kabul, not far from their embassy.
เกิดการสู้รบดุเดือด หน่วยรบพิเศษ ของโซเวียต บุกเข้าถึงกรุงคา
Their excuse was that he would be safer there,
บู และสามารถสังหารนายพลอามิน
well away from the
และทีม
But the move had been intended to cut Amin off from contact with his government and authority with Afghan army commanders.
งานกว่าสามสิบคนอย่างโหด เหี้ยม กองทัพ โซเวียต เข้ายึดอำนาจปกครอง ประเทศอัฟกานิสถาน
That gave the Russians a free hand as they began to massive airlift of men and equipment.
พร้อมทั้งแต่ง ตั้งนายบาบรักคามา ล
The Russians also asked him to Afghan guards
ผู้ ภักดีต่อ รัฐบาลโซเวียต
away from key installations
ขึ้นเป็นผู้นำอัฟกานิสถานทันที
premises of newspapers, the guard which and
ประชาชน ชาวอัฟกานิสถานส่วนใหญ่เป็น มุสลิม
anti-Soviet
และมีชนเผ่าต่างๆ
and anti-Soviet army
อีกหลายเผ่า
those at home in the dusty
มกราคม สองห้าสองสาม
and people.
รัฐมนตรีต่างประเทศจาก สามสิบสี่ ประเทศขององค์กรความร่วมมืออิสลาม หรือ โอ ไอ ซี Organization of Islamic Cooperation มีมติ ให้ถอนทหารโซเวียตออกจากอัฟกานิสถาน สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติมีมติประท้วงการแทรกแซงของสหภาพโซเวียตด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยสี่ต่อ สิบแปด มี สิบแปด ประเทศงดออกเสียง พันธมิตรกลุ่มคอมมิวนิสต์ลูกน้องของโซเวียตประกอบด้วยประเทศแองโกลา เยอรมันตะวันออก เวียดนามและอินเดีย สนับสนุนการบุกของโซเวียตเข้าไปในอัฟกานิสถาน ขอเรียนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่ปู่แปะใช้คำว่าประเทศเยอรมันตะวันออกนั้น ขอเล่าว่า ประเทศเยอรมันตะวันออกคือดินแดนประเทศเยอรมันที่เคยถูกแบ่งหลังจากที่กองทัพนาซีเยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง โซเวียต ขอส่วนแบ่งเข้าปกครองดินแดนเยอรมันฝั่งตะวันออก ส่วนสหรัฐ เข้าปกครองดินแดนเยอรมันฝั่งตะวันตก กลายเป็นสองประเทศคือเยอรมันตะวันออกและเยอรมันตะวันตก มารวมกันเป็นประเทศเดียวกันได้ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนและนายกาบราชอฟซึ่งเป็นผู้นำของโซเวียต การบุกเข้าไปยึดอัฟกานิสถานในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงของสงครามเย็นหรือที่เรียกว่าโควอร์ที่กำลังเอาเป็นเอาตายกันระหว่างสองค่ายสองพวก อเมริกา
Intelligence became
เป็นลูกพี่ใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายโลกเสรี
to gather
ต้องหาวิธีจัดการกับทหารโซเวียตด้วยวิธี
came from professional.
พิเศษ
For the United States, that
หน่วยข่าวกรองกลางหรือที่เรียกว่า
came men
ซี ไอ เอ คือหน่วยงานหลัก
hundred years old.
ที่ประธานาธิบดีสหรัฐสั่งการได้ โดยตรง
Was already concerned with Soviet
หน่วยนี้มีเขี้ยวเล็บเยอะ
and employed
เงินก็แยะ
intelligence assessment.
การทำงานของ ซี ไอ เอ มิใช่การใช้กำลังทหารสหรัฐเข้าไปสู้รบโดยตรง เครือข่ายพันธมิตรของสหรัฐที่อยู่ชิดติดกับชายแดนอัฟกานิสถานคือประเทศปากีสถาน การเจรจาลับทำให้ปากีสถานเป็นศูนย์บัญชาการของอเมริกา เริ่มจากการจัดตั้งกลุ่มต่อต้านเพื่อขับไล่กองทัพหมีขาวนับแสน ชายชาวอัฟกันมหาศาลเข้ามารับการฝึกในดินแดนปากีสถาน ซี ไอ เอ ส่งเงิน ส่งอาวุธให้กลุ่มต่อต้านชาวอัฟกันแบบที่ไม่เคยเห็นเงินเยอะๆแบบนี้มาก่อน และจ่ายให้ประเทศปากีสถานแบบจุใจ ทำสงคราม ต้องมีนายทุนมือหนักคอยสนับสนุน อเมริกาและอังกฤษคือเจ้าภาพ ทำงานภารกิจลับทั้งปวง ทั้งนี้มีข้อมูลเปิดเผยมาในภายหลังว่ามีทุนสนับสนุนส่วนหนึ่งมาจากจีน และก็อิหร่าน โซเวียตทราบดีว่าอเมริกาเข้ามาทำอะไร ปากีสถานที่เป็นมิตรแนบชิดกับอเมริกาก็จัดให้ทุกอย่าง กลุ่มต่อต้านที่อเมริกาโดย ซี ไอ เอ เข้าไปจัดตั้งนั้น คือกลุ่มมุจาฮิดีน ใช้อาวุธจากอเมริกาทำงานได้ผลซุ่มโจมตีทหารโซเวียต ทำงานแบบไม่รีบร้อน ทำงานในลักษณะสงครามกองโจร ในขณะที่กองทัพโซเวียตมาในแบบกำลังรบตามแบบ โซเวียตมียานเกราะมีรถถังมีปืนใหญ่เครื่องบินรบเต็มพิกัดมาตั้งค่ายอยู่เป็นแบบเป้านิ่ง ทหารโซเวียต ต้องใช้ถนนใช้เฮลิคอปเตอร์เป็นหลัก อเมริกา โดย ซี ไอ เอ ต้องการให้กองทัพโซเวียต ติดลมจมปลักในสงครามในครั้งนี้ให้นานที่สุด เพื่อบดขยี้โดยกองทัพมูจาฮิดีนคือตัวแสดงแทน ยมทูตของสงครามในอัฟกานิสถานคืออาวุธต่อสู้รถถังและจรวดต่อสู้อากาศยานจาก ซี ไอ เอ สนามรบคือสถานที่วิจัยพัฒนาและทดลองอาวุธที่คิดค้นมาได้จากโรงงาน ถ้านำมาใช้แล้วได้ผลดีสังหารข้าศึกได้ผล มันคือการโฆษณาขายอาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จะมีออเดอร์เข้ามาสั่งจากทั่วโลก กองทัพรัสเซียในเวลานั้นใช้กลยุทธ์เข้ายึดครองเมืองและเส้นทางต่างๆในขณะที่นักรบมูจาฮิดีน ทำสงครามกองโจรโดยกลุ่มเล็กๆกองทัพโซเวียตมีอิทธิพลสามารถควบคุมพื้นที่ของอัฟกานิสถานได้ราวร้อยละยี่สิบ ส่วนที่เหลือ อีกร้อยละแปดสิบอยู่นอกเหนือการควบคุม เป็นภูมิประเทศที่ทุรกันดารเป็นภูเขาสูง นักรบเครายาวมูจาฮิดินใช้ชีวิตอยู่บนภูเขาสูงมาทั้งชีวิตมีความเจนจัดในการหลบหลีกซ่อนพราง อยู่ในภูเขา กองทัพโซเวียตเน้นการใช้กำลังทางอากาศเพื่อจัดการกับกลุ่มมูจาฮิดีน และพลเรือนชาวอัฟกานิสถานอย่างรุนแรง ยิงถล่มแม้กระทั่งหมู่บ้านชุมชน เพื่อตัดทอนกำลังของมูจาฮิดีน โซเวียตทำลายแหล่งกบดานทำลายคูน้ำวางทุ่นระเบิด ขอเพิ่มเติมข้อมูลที่นอกเหนือจากการสงครามนะครับ ในเวลานั้น วอชิงตัน เป็นประเทศที่นำการคว่ำบาตรมาใช้ ในกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นในมอสโก อเมริกาชักชวนประเทศต่างๆ ไม่ให้ส่งนักกีฬาเข้าไปแข่งขัน รัฐบาลโซเวียตแค้นจัด ในขณะที่การสู้รบในอัฟกานิสถานก็ยังคงดุเดือด สี่ปีต่อมา มอสโกนำประเทศบริวาร คว่ำบาตรไม่ไปร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี สองห้าสองเจ็ด ที่จัดขึ้นณลอสแองเจลิสในอเมริกาเพื่อตอบโต้
Increasingly heavy air attacks softened up.
รัฐบาลของนายคามาลภายใต้การอุปถัมภ์ค้ำชูของโซเวียตและกองทหารโซเวียตต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างหนัก จากนักรบมูจาฮิดีนที่เป็นเจ้าถิ่น อันที่จริง ผู้นำโซเวียตสั่งทหารนับแสนบุกอัฟกานิสถานก็เพื่อไปโค่นล้มรัฐบาลเก่าแล้วจะจัดตั้งรัฐบาลให้ใหม่ ตั้งใจว่าจะถอนตัวออกภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งปีเท่านั้นแหละ แต่สถานการณ์ยืดเยื้อเรื้อรังกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ซี ไอ เอ ทุ่มเทหนัก นานวัน กองทัพโซเวียตยิ่งติดลม จมปลักในสงครามในอัฟกานิสถาน ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ทหารโซเวียต เพิ่มจำนวนขึ้นถึงราว หนึ่งแสนแปดพัน นาย กองทัพ โซเวียตเสียหายหนักจากการต่อสู้
Gauntlet of the now infamous Salang Pass.
กับกองทัพมูจาฮิดิน โซเวียตปรับแผนมาทำลายโครงสร้างพื้นฐานของอัฟกานิสถาน โดยการทิ้งระเบิดอย่างหนัก ปี สองห้าสองแปด คือปีที่เลวร้ายที่สุดในสงคราม
But the most spectacular result of one of these hit-and-run raids, the strike on a sand missile dump at Khan,
พื้นที่เกษตร กรรม กว่าหนึ่ง ในสี่ ของประเทศ ถูก ทิ้งระเบิดทำลาย
just outside Kabul.
กองทัพโซเวียต ยัง ไปทำลาย
Forty people were killed as the long crescendo of explosions devastated the site.
ระบบชลประทาน รวม ทั้ง พื้นที่ที่ประกอบกิจการ
The Soviets denied it was the result of the rebel attack.
ปศุสัตว์
Stinger anti-aircraft missile, the weapon most credited with giving the Mujahideen an edge in the war.
ซี ไอ เอ มอบอาวุธ สติงเกอร์ ให้มูจาฮิดีน รวม ทั้งอาวุธต่อสู้รถ ถัง
Just under two meters long, it weighed seventeen kilos, and despite needing a hundred thirty-six hours training,
แบบจุใจ ผ่านดินแดนของปากีสถาน อาวุธจรวดสติง เกอร์ พก พาไปได้คนเดียว
the rebels soon mastered
ทำงานได้เฉียบขาด นักรบมูจาฮิดีนที่แอบอยู่บนภูเขา ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ของโซเวียตก็โผล่ขึ้นมา จับอาวุธประทับบ่า เล็ง
Its highly explosive warhead travels at twice the speed of sound and uses an infrared seeker to intercept its target at a maximum range of six kilometers.
แล้วลั่น ไก ลูกจรวดจะ วิ่งออกไป แหวก อากาศนำวิถี ด้วยอินฟราเรด วิ่งเข้าหาอากาศยานไม่ว่าจะบินหลบ เลี่ยงไปทางไหน
This one blew up without finding its target.
มันจะพุ่งตามไปชนเป้าหมายระเบิดเป็นลูกไฟ
Though the C I A, who supplied it, said it achieved a seventy percent kill rate, some, including
กลางอากาศสนั่น ท้องฟ้า
When rebels assembled for rare mass attacks.
จรวดสติงเกอร์ไม่ทำให้อเมริกาผิดหวังจนอากาศยานของโซเวียตแทบจะหายไปจากท้องฟ้า
Realizing
หลายสำนักเห็นว่า
fired downwards,
จรวดสติงเกอร์นี่แหละเป็นจุดหักเหในสงครามมันเป็นตัวเปลี่ยนเกม
Increasing use was made of anti-missile flares.
ซี ไอ เอปลื้มสุดๆกับผลงานการสอยอากาศยานของรัสเซีย ซี ไอ เอ ทำงานแบบอิสระ เงินเยอะแยะ ถึงขนาดนำผู้นำของกองทัพมูจาฮิดีนไปฝึกอบรมเพิ่มเติมในอเมริกา แถมเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในช่วงเวลานั้นจีนแตกคอกับสหภาพโซเวียตเพราะมีการปะทะกันด้วยกำลังทหารตามแนวชายแดน กองทัพจีนจึงยืนคนละฝั่งกับโซเวียต กองทัพจีนจัดการฝึกอบรมจัดหาอาวุธและสนับสนุนทางการเงินให้ขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานเครื่องยิงจรวดและอาวุธหลายชนิดมูลค่าหลายร้อยล้านให้กับนักรบมูจาฮิดีน อังกฤษส่งหน่วยรบพิเศษหน่วยข่าวกรองและอาวุธเข้าไปช่วยมูจาฮิดีนเพื่อจัดการกับนักรบหมีขาว นักรบมูจาฮิดีนใช้จักรยานยนต์ทั้งใช้ม้าในพื้นที่ภูเขาทางตะวันตกของอัฟกานิสถาน เล็ดลอดเข้าออกไปยังดินแดนของอิหร่านที่เป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกัน เวลาผ่านไปเป็นปีและหลายปี
Could be defeated,
กองทัพโซเวียตที่ออกมารบนอกประเทศเสียหายไม่น้อย
but their ability boys, men,
รวมทั้งใช้
Soviet and Afghan boys could not win an outright.
งบประมาณก้อนยักษ์ ในเวลาเดียวกันในกรุงมอสโกของสหภาพโซเวียตในเวลานั้นเกิดการแตกแยก เกิดวิกฤตทางการเมืองในรัฐสภา ปัจจัยต่างๆรุมเร้าสหภาพโซเวียต กลางปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สหภาพโซเวียตภายใต้การนำของมิคาอิล กอร์บาชอฟ ผู้นำนักปฏิรูป เริ่มมีท่าทีที่จะขอถอนกำลังทหารโซเวียตออกจากอัฟกานิสถาน เนื่องจากบอบช้ำหนัก รวมทั้งเป็นการเผาผลาญเงินแบบไร้ประโยชน์ เกิดกระบวนการพูดคุยกันเรื่องการถอนทหาร สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีการไปลงนามกันในสนธิสัญญาเจนีวาระหว่างอัฟกานิสถานกับสหภาพโซเวียต โดยมีอเมริกาเป็นผู้ค้ำประกัน กำหนดให้ถอนทหารกำลังโซเวียตออกจากอัฟกานิสถาน ในสงครามที่ใช้เวลาราว เก้าถึงสิบ ปีที่โหดร้าย ที่จริงแล้วกองทัพหมีขาวตั้งใจบุกมาเปลี่ยนการปกครองให้เกื้อกูลกับมอสโก แต่ก็ต้องมาเสียหายยับเยินในถิ่นของมูจาฮิดิน มีพลเรือนเสียชีวิตประมาณหนึ่งล้านคน รวมทั้งนักรบมุจาฮิดีนเสียชีวิตไปราว เก้าหมื่น คน ทหารอัฟกันเองเสียชีวิตราว หนึ่งหมื่นแปดพัน คน และทหารโซเวียตสูญเสียประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย คน สหรัฐตกลงที่จะยุติการสนับสนุนสำหรับกลุ่มมูจาฮิดีนในอัฟกานิสถาน รวมทั้งปากีสถานก็ตกลงว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกิจการของประเทศเพื่อนบ้าน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทหารโซเวียตคนสุดท้ายถอนออกจากอัฟกานิสถานเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก การถอนทหารโซเวียตออกจากอัฟกานิสถานเกิดขึ้นพร้อมๆกับการล่มสลายของโซเวียตที่เกิดขึ้นในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นกระบวนการของการสลายตัวภายในประเทศของสหภาพโซเวียต ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าสามสี่ นายการ์บาชอฟลาออกจากตำแหน่ง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งวันหลังจากนั้น สภาสูงสุดโซเวียต หรือที่เรียกว่า The Supreme Soviet ได้ให้การยอมรับรัฐเอกราชใหม่ สิบห้า รัฐ อย่างเป็นทางการ ถือเป็นการสิ้นสุดของสหภาพโซเวียต หนึ่งในประเทศมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก รัสเซียเป็นประเทศใหญ่ที่สุดที่แตกออกมา สิบห้า ประเทศ มีดินแดนที่กว้างใหญ่ มีดินแดนอยู่ในทั้งยุโรปและเอเชีย ยูเครนกลายเป็นประเทศเอกราชที่ใหญ่เป็นอันดับสอง พร้อมกับทรัพยากรธรรมชาติที่แสนจะร่ำรวย ซึ่งรัสเซียแสนจะเสียดาย เวลาผ่านไปราว สามสิบ ปี ปูตินซึ่งเคยเป็นอดีตสายลับในหน่วย เค จี บี มาวันนี้ ปูตินเป็นประธานาธิบดีของรัสเซีย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การบุกยูเครนจึงอุบัติขึ้น กลางเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพรัสเซียนับแสนนาย ทั้งบกเรืออากาศและหน่วยพิเศษ บุกเข้ามาในประเทศยูเครน ยิงถล่มหลายเมืองในยูเครนเสียหายหนัก ชาวยูเครนราวสามล้านคนหนีออกนอกประเทศ กรุงเคียฟเมืองหลวงกำลังถูกปิดล้อม ชาวยูเครนขอสู้แบบพลีชีพเพื่อแผ่นดินเกิด ไม่มีใครทราบว่าสงครามครั้งนี้จะลงเอยเมื่อใดและแบบไหน โลกสั่นสะเทือนไม่น้อยจากสงครามครั้งนี้ ปู่แปะ ฝากกดไลค์แชร์ คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ
ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะก็คือสารคดีชุดภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะตอนพญาหมีขาวก็เคยบาดเจ็บสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย